An angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ต่อจากเมื่อกี้เลย FarCry Ep 5 มาตอนนี้ภารกิจคือ โอ้ มาต่อจากเมื่อกี้เลย เดี๋ยวเราต้องไปที่เรือนะถ้าจำไม่ผิดภารกิจนี้นะ เนี่ยเรือตรงเนี้ย เราจะไปด้วย fast travel ถึงเราจะขึ้นนี่มาก็ช่างมันเถอะ โอเคถึงเรืออีกทีเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
This place has got to be crawling with pirates. I need to find a lookout.
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงตัวเรือเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเหยื่อตัวแรกเหยื่อตัวแรก ต้องให้มันไม่รู้ตัว ต้องไป stealth หลังมัน
Okay, Jason. Time to take out those pirates.
Take down take down take down take down นี่ คริวไปหนึ่ง ภารกิจนี้ต้อง stealth นะผม เฮ้ยอยู่นู่นไงตัวกันอยู่นู่น โอ้โหชิบหายแล้ว รอ
Interesting.
หวังว่ามันจะชิบหายแล้ว เราว่าเราไปเก็บไอ้นู่นก่อนไหม เฮ้ยมันไม่เห็นเว้ย เฮ้ยรอไปนู่นรอไปนู่นรอไปนู่น
Came from over there.
เอ้ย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  ไม่เห็นเว้ยไม่เห็นเว้ย เฮ้ยเอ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 ้ย
Is that a body?
ชิบหายแล้วมันจะเห็นปะวะ มันจะเห็นปะวะเฮ้ย <laughs> ไอ้ควายเอ้ย โอ้ย มา โดหน่อย เอาละครับกลับมาสู่ช่วงอุ๊ยชิบหายแล้วเจอคน แท็กไว้ก่อนนะ อุ๊ยเจอตัวการอีกแล้ว มีอะไรเยอะแยะวะ โอ้โห easy ระดับแบบนี้ บอกให้เลยว่าง่ายหรือเปล่าวะ ชิบหายเอ้ยปืนลั่นแล้วชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนสิ่งที่ต้องทำก็คือแอบ วิชิบหายเห็นวะ ยัดแม็กเราก็ วิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำการแท็กก่อนนะ ไหนวะ เฮ้ยภารกิจเฟล <laughs> โอ้โหบอก stealth โดนจับได้ fail เลยเอาใหม่ใหม่ โอเค กลับมาทำไมถึงตรงนี้แล้ววะ ทำไมเราไม่มี skill ปามีดเลยวะไม่เข้าใจ เฮ้ย หันมาทำไมพร้อมกันฟ้า ตูจะ stealth หรือวะ เฮ้ยนี่แน่ลากตกมาลากตกมาเย้ยไปแล้วไปยิงก่อนยิงก่อน ไม่ได้ยินวะกูเนียนปะวะ ไม่ใช่กู fail อีกนะ
Vaas is recording ransom videos at PC.
โอเค
He's ransoming them? I was told to line up buyers. Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyer. Double the money. Daddy likes. Hey, calm the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa. You morons. We're closest. I can see it right now.
Shit, they're coming for me.
โอ้ชิบหาย
It's now or never.
บอกเลยครับว่าชิบหาย โอ้โหฟันไม่ได้สเตล สไลด์ไล่สไลด์ไล่สไลด์ไล่หมอบก่อน ตัวสุดท้ายแฟนสวยเอ้าไม่ใช่ตัวสุดท้ายเกือบสุดท้าย อุ้ยอุ้ยมันเห็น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  เอ้ยเอาเฮียวืด บอกถนัดแต่กูวืดโดนเว้ย นี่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 
Agent, I hit the Medusa. One of the pirates sent a message. Listen, Vaas wants us dead. There's no time to talk. Come to Amanaki village. We need your help.
โอ้ย ภารกิจเสร็จแล้วครับผม โอ้ย เราจะลงไปไหนวะ โอ้น้ำตก เดี๋ยวขอลงไปข้างล่างก่อนหาที่ปิดดีๆ โอ้ หาที่ปิดดีๆแต่กูหน้าทุ่มดินละ เอาแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไม่ว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะ ไอ้เหี้ยมาทำไมวะเฮ้ยกูจะปิดคลิปมาทำไม ไอ้เปรต มาบ่มาบ่มาบ่ มาบ่ เอาครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเอ้ย
ผมไม่ได้เข้ามาเช็คฟีฟ่าหลายวันละ
อะไรวะ นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยโอ้ ไปดีกว่า
เนี่ยกูตี
ไม่ ไปแล้ว โอ้ยติดติดติดไปแล้วโอ้
ก็บวกไงบวก